ที่ฌอนโพสต์ถึงเราแล้วก็มีการแท็กไปถึงเราเนาะ
<laughs> รูปไหนอ๋อที่คำยินดีใช่ไหมคะ เออ ก็ไม่อะไรนะคะเพราะว่ารูปนั้นเนี่ยเป็นรูปที่หนูลงด้วยค่ะก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบว่าหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วก็กลับมาเจอกันร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยินดีที่ได้พบเจอตามที่เขาเขียนในแคปชั่นนะคะใช่ค่ะ
เรามองว่าเหมือนเขาเป็นการแสดงความยินดีที่เราเหมือนแบบเปิดตัวคุยกับเคน
โอ้ยหนูว่าไม่ใช่หรอกไม่ใช่เลยค่ะก็น่าจะตามที่เขาเขียนแหละใช่ใช่ค่ะ
เขามีแอบแยบถามถึงแบบเรื่องชีวิตความของเราไหม
อ๋อไม่มีเลยค่ะคือในเวลางานเราก็คุยแค่แบบว่าเรื่องทั่วไปเรื่องแบบสัพเพเหระเป็นยังไงบ้างไปเกาหลีแล้วก็ทำงานกันมากกว่าไม่ได้มีการคุยถึงเรื่องส่วนตัวเลยใช่ค่ะ
กับการมากลับมาทำงานกับพี่ฌอนอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นยังไง
ดีใจดีใจค่ะทุกครั้งที่ได้กลับมาทำงานกับพี่ฌอนก็ดีใจเพราะว่าเราห่างหายไปจากปิดกล้องละครไปเราก็ไม่ได้เจอเลยเราไปเกาหลีมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลับมาเจอเขาก็เป็นคนแรกที่เราแบบว่าเริ่มทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาก็เชียร์แล้วก็บอกว่าเอ้ยเมื่อไหร่หนังสือจะออกอยากที่จะแบบว่าซื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีการ repost รูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีค่ะเขาก็เชียร์กันค่ะ
เอสเธอร์กับชอน
กับฌอนเนี่ยมันยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะใน part การทำงานของเรายังเหมือนเดิมก็คือพูดคุยปกติไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่ได้มากขึ้นหรือน้อยลงค่ะยังเหมือนเดิม
พี่ฌอนห่างเราไปไหมคะ
ไม่เลยค่ะเพราะปกติแล้วเราก็ใน part ของการทำงานเราก็เจอกันในแค่ใน part ของการทำงานอยู่แล้วค่ะใช่เราไม่ได้มีการคุยถึงเรื่องส่วนตัวเลยค่ะ
เหมือนเราก็มีคนรู้ใจ
อุ๊ยปกตินะคะก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยค่ะคือเราทำงานยังไงก็อย่างนั้นเราเจอยังไงก็อย่างนั้นค่ะไม่ได้มีการแบบว่าเฮ้ยต้องเว้นความสัมพันธ์ให้ห่างมากขึ้นหรือว่าให้สั้นลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้กับเคนเป็นไงบ้างคะ
ดีดีค่ะดีค่ะ
อย่างล่าสุด
ล่าสุดมีการแบบคอมเมนต์ใน Instagram แล้วทุกคนก็อุ๊ยหวานจังเลย
ใช่พี่เขาไปเที่ยวค่ะก็เลยมีการแบบว่าคอมเมนต์แซวกันในไอจีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนก็แซวบอกว่าเอ๊ะเอสเธอร์ทนคิดถึงพี่เขาไม่ไหว
อ๋อ อ๋อ ก็อยู่ไกลค่ะเขาอยู่ไกลด้วยแล้วเราก็อยู่นี่ก็เหมือนแบบว่าก็คอมเมนต์ทักทายกันแซวกันปกติค่ะ
FaceTime อะไรอย่างงี้ไหม
อะไรนะคะ
FaceTime อะไรอย่างงี้
FaceTime ก็มีบ้างค่ะมีบ้างโทรคุยกันก็เป็นปกติค่ะใช่ค่ะ อ๋อก็ต้องมีบ้างนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ค่ะ
พี่เคนตอนนี้ถือว่าเป็นคนพิเศษของเอสเธอร์ไหม
ก็ระดับหนึ่งค่ะก็ถือว่าเราให้กำลังใจกันเราคุยกันไปเรื่อยๆมีเรื่องอะไรก็ปรึกษากันดีกว่าค่ะใช่ค่ะ
แฟนๆว่ายังไงบ้างพอแบบเห็นคอมเมนต์น่ารักน่ารักหรืออะไรอย่างงี้ของเรา
เขาก็มีคอมเมนต์มาแซวอะไรอย่างงี้นะคะแต่ว่าแต่ละคนเขาก็น่ารักเขาก็ขำๆดีค่ะเห็นเราแบบแซวกันผ่านไอจีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็มีกระแสด้าน
เอสเธอร์ก็เหมือนแบบไม่มีกักกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เลย
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ปกติค่ะใช่ค่ะ
แต่ก็มีกระแสด้านลบมาเหมือนกันว่าเราประกาศตัวกับพี่เคนเพื่อเรียกงาน
โอ้ยไม่จริงเลยค่ะไม่จริงเลยเพราะจริงๆแล้วหนูกับพี่เคนเคยร่วมงานกันมานานมากแล้วแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสได้แบบว่าไม่ได้คิดว่าจะได้มาเจอกันด้วยมันเหมือนแบบว่าโลกมันค่อนข้างกลมด้วยค่ะเพราะว่าเขาก็อยู่คนละช่องอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็ไม่ได้เจอกันเลยแล้วก็เพิ่งมาเจอแบบเมื่อปีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขากลับมาจะมีของฝากอะไรให้เราไหมคะ
โอ้อันนี้ไม่แน่ใจเลยค่ะใช่ค่ะ
เราตั้งแต่ตอนที่แบบอยู่ช่องเดียวกันแล้วอะไรอย่างงี้
อ๋อก็ขอบคุณค่ะอันนี้เราไม่รู้เลยค่ะ
กดดันไหมครับคนจับตาคู่เราเป็นแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็กดดันนะคะเพราะว่าเรายังไม่เคยแบบว่ารู้สึกว่า เอ้ยมันมีคนแบบค่อนข้างจับตามองแล้วก็ค่อนข้างแบบว่าติดตามอะไรมากขนาดเนี้ยก็รู้สึกเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งอะค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้กดดันอะไรแบบซีเรียสขนาดนั้นก็ถ้ามีคนชอบก็ดีก็ขอบคุณค่ะ
ค่อยๆพัฒนาใช่ไหมคะ
ใช่เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าค่ะใช่ค่ะ อะไรนะคะ
เป็นคน
<laughs> ก็สนิทสนิทที่สุดค่ะ ยังไม่รีบค่ะยังไม่รีบค่ะ
คุณแม่ไฟเขียวไหมคะ
คุณแม่ไม่ได้ไฟเขียวหรือว่าไฟแดงค่ะแม่ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามเวลาแล้วก็อยู่ที่ลูกแล้วกันค่ะ
คุณแม่ห่วงเอสเธอร์ไหม
แม่ห่วงไหมหนูว่าแม่ทุกคนรักลูกเขาก็ต้องมีช่วยสกรีนช่วยดูช่วยคอยให้คำปรึกษาอะไรที่ดีก็ว่าดีแต่ถ้าอะไรที่ไม่ดีแม่เขาก็คอย support เราอยู่ข้างหลังอยู่แล้วค่ะ
แสดงว่าตอนนี้คุณแม่ก็เหมือนจะให้ผ่านกับพี่เคนปะคะเพราะว่า
โอ้ยอย่าเพิ่งเรียกว่าให้ผ่านเลยเรียกว่าเราทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆดีกว่าค่ะ เจอบ่อยเจอบ่อยค่ะเวลาไปไหนก็คุณแม่ก็ไปด้วยตลอดค่ะ
คุณแม่ว่าไง
เขาก็ดูน่ารักดีค่ะดูแบบว่าคือด้วยความที่เขาเป็นคนแบบว่า ลุยๆเป็นคนตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแม่ก็เป็นคนที่แบบพอได้ถ้าได้คุยกับใครถ้าได้คุยกับเขาจริงๆคือก็จะรู้ว่าคุณแม่หนูเนี่ยเป็นคนที่สบายเป็นคนที่ตลกเหมือนกันนะคะอืมใช่ค่ะ